handyman แฟนฉัน เก่งจัง ช่างทำได้ ถ้าหลอดไฟบ้านคุณเปิดเปิดปิดปิดราวกับมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ นั่น สม เจออย่างนี้เปลี่ยนหลอดไฟชุดใหม่ดีกว่าครับ งานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา handyman ช่างนิกวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ขั้นตอนที่ 1 ปิดเบรกเกอร์และถอดหลอดไฟออกมาเช็คโดยสังเกตสีที่ขั้วหลอดว่าดำหรือไม่ 2. ถอดรางหลอดไฟออกมาเช็คโดยเปิดเบรกเกอร์แล้วใช้ไขควงวัดไฟ ถ้าตัวเลขไม่ขึ้นแสดงว่าเสีย 3. ปิดเบรกเกอร์อีกครั้งและเปลี่ยนรางหลอดไฟใหม่เข้าไป 4. ใส่หลอดไฟกลับเข้าที่เดิม 5. เปิดเบรกเกอร์และทดสอบการใช้งาน แค่นี้เอง บ้านคุณก็จะสว่าง สดใส หัวใจครื้นเครง ก็บอกแล้วไงว่า งานช่างยากๆ คือเรื่องง่ายของเขา handyman